มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้ กรมอุตุเตือน สี่สิบสอง จังหวัดยังหนักนะคะ ฝนถล่ม เสี่ยงท่วม และน้ำหลากค่ะ สภาพอากาศวันนี้นะคะ กรมอุตุเตือนฝนถล่ม สี่สิบสอง จังหวัด สัตว์ภาคเหนืออ่วม ตกหนักร้อยละแปดสิบของพื้นที่ ระวังอันตรายนะคะ อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าหลากได้ค่ะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ จึงขอให้ประชาชนบริเวณทางภาคเหนือระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้นะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนที่มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรจะเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือไว้ด้วยค่ะ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะในช่วงของฤดูฝน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันจะมีน้อย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร และจังหวัดตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ส่วนภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และก็กระบี่นะคะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ